ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนคุณกวาง Channel นะคะ EP นี้นะคะกวางจะแบ่งบอนสีนะคะ ราคาแบบถูกๆนะคะ ส่งฟรีไปเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ อย่างเช่นต้นแรกนะคะ ต้นนี้นะคะกวางปล่อยที่ราคา 250 บาทส่งฟรีนะคะ เป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขาต้นต่อมานะคะ
นี่อันนี้เป็นลูกดาหวันครับสวยมากเลยนะครับแต่ก่อนนี้เป็นพันเลยนะครับแต่ EP นี้พิเศษเหมือนกันให้ไปเลย250นะครับ
ต้นนี้ก็ 250 ส่งฟรีนะคะพี่ๆขา
นี่ สวยมากนะครับปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเลยนะครับ
ต้นต่อมานะคะก็จะเป็น อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ
นี่
พี่ๆขาต้นนี้นะ
เพราะนั้นขอราคาหน่อยได้ไหมครับ
ต้นนี้นะคะกวางขอราคาที่350 บาทส่งฟรีค่ะ
มี 2 หน่อนะครับนี่
มีหน่อด้วยนะคะพี่ๆขาอย่างนี้นะ
ว้าว นะครับ
350นะคะส่งฟรีนะคะต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะ
ก็เหมือนกันนะครับเป็นลูกไม้ของอาจารย์วิรัตนะครับผมให้พิเศษไปเลยนะครับสำหรับ FC สวนคุณกวาง Channel นะครับนี้ไม่มีที่ไหนแน่นอนนะครับนี่เอาไปเลยในราคาเพียง250 บาทเช่นกันครับ
กระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
โอ้ยฟอร์ม กอเลยนะครับนี่นะสวยมาก
ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นเพชรแพนด้าฟอร์มโตๆแบบนี้นะกวางให้ราคา250 บาทนะคะส่งฟรีนะคะกระถางนี้เลยนะคะเดี๋ยวกวางพาไปชมบอนสีต้นต่อไปกันเลยค่ะ
ก็เป็นลูกไม้ของพอในไข่นะครับสวยมากๆเลยนะครับอันนี้ที่แบ่งได้เพราะว่าเราผสมเองนะครับฟอร์มกอสวยๆเลยนะครับต้นนี้คอมแพคมากนะครับ250ส่งฟรีเช่นกันนะครับนี
ต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะ250ส่งฟรีนะคะต้นต่อมาค่ะ
่ ครับ ต้นนี้เป็นใบโบราณนะครับเคยแบ่งไปรุ่นนั้นประมาณสัก 500-600 เนาะแต่วันนี้ให้กับ FC สวนคุณกวางมี2ต้นนะครับขอราคาหน่อยละกันต้นนี้350ส่งฟรีนะครับ
350ส่งฟรีนะคะต้นนี้นะ
นี่เป็นกอเลยนะครับนี่มีประมาณ 3-4 ต้นเลยนะครับนี่สวยมากเนาะ
สวยจริงๆค่ะ
นะครับเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะครับนี่พ่อบอนของเรานี่อยู่นอกตู้สวยมากเลยนะครับ นี่ ส่วนใครที่ชอบใบกลมอ่ะใบกลมปลาคาร์ฟนะครับนี่ อันนี้เป็นลูกไม้ของราชาวดีโอ้ต้นใหญ่นะครับอุ้ยพิเศษครับมีดอกด้วย
พิเศษมีดอกด้วยนะคะต้นนี้นะคะ
ใครอยากได้ไปผสมนะครับเรา ลดแลกแจกแถมนะครับ EP นี้นะครับขอ300ถ้วนนะครับ
300ส่งฟรีนะคะต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะกวางให้ราคาที่250 บาทส่งฟรีนะคะต้นนี้นะ มีเยอะมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวกวางพาชมไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ต้นต่อมานะคะจะเป็นบอนใบไผ่นะแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะกวางปล่อยให้ราคาที่250 บาทนะคะ250 บาทส่งฟรีนะคะต้นนี้นะ เดี๋ยวกวางขึ้นโชว์เบอร์โทรแล้วก็ไลน์ไว้นะคะพี่ๆก็ add แล้วก็ แคปมาให้กวางดูนะคะว่าจะเอาต้นไหนบ้างนะคะสำหรับปลายทางก็มีนะคะแต่ว่าปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม20 บาทเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเรา ไปดูบอนสีต้นต่อไปกันเลยค่ะก็จะเป็นลูกไม้แบบนี้นะ
ต้นต่อมานะคะ
แม่อุ้มฝักเป็นมณีล้อมเพชรนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะน้องจะออกเป็นสีแดงดำนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะ กระถางนี้นะคะ กวางให้ราคาที่250 บาทส่งฟรีนะคะ แบบนี้เลยนะ ต้นต่อมานะคะ น้องจะมีสีนี้เลยพี่ๆขาแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ พี่ๆขาฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะ กวางให้ราคา250 บาทนะคะส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวกวางจะพาไปชมบอนสีนอกตู้กันนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นลูกไม้ใบใหญ่
ต้นต่อมานะคะ
ๆ แบบนี้เลยนะคะ สีแดงนะ สวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะ ต้นนี้กวางก็ให้ราคา250 บาทนะคะ250 บาทส่งฟรีใบใหม่คือสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็น ฟอร์มแบบ พุ่มๆเหมือนกันนะคะ พี่ๆขาจะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะ แต่จะเป็นออกเป็นสีเขียวสะอาดตานะคะ พี่ๆขาต้นนี้เลย ไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ เผื่อพี่ๆชอบนะ กวางให้ต้นนี้นะคะ ราคา250 บาทนะคะ250 บาทส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวกวางพาไปชมบอนสีต้นต่อไปกันเลยจะเป็นบอนสีนอกตู้นะคะ
ต่อมานะคะค่ะ
ต้นนี้นะคะจะเป็นชื่อว่านารีบูรพานะคะ ไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ กวางให้ราคา250 บาทนะคะส่งฟรีนะคะ
ต่อมานะคะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้นะกระถางนี้นะคะ กวางให้คือลูกดกมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ กวางก็ให้ราคา250 บาทส่งฟรีนะคะ แบบนี้เลยนะคะจะเป็นชายชลนะคะ
ต้นต่อมานะคะ
ฟอร์มแบบนี้เลยนะ หนูให้ราคา250 บาทนะคะ ต้นนี้นะ250 บาทส่งฟรีนะคะ
ต้นต่อมานะคะ
อันนี้จะเป็นบอนนอกตู้นะคะ ต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะกวางให้ราคา250 บาทนะคะ ต้นนี้ส่งฟรีนะคะ ต้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ พี่ๆค่ะนี่นะ แบบนี้นะคะมีลูกด้วยนะ แบบนี้นะคะกวางก็ให้ราคา250 บาทส่งฟรีนะคะ อันนี้นอกตู้หน้านะคะพยามนนะคะ
ต้นต่อมาค่ะ
ต้นนี้นะมี2ต้นใน1กระถางนะคะ กระถางนี้นะคะกวางขอราคาที่300 บาทส่งฟรีนะคะ300 บาทส่งพี่ขาจะเป็นลูกไม้นะคะ
นะคะพี่ฟรีนะคะ
ใบแบบนี้เลยนะพี่ๆขากระถางนี้นะคะ กวางให้ราคา100ค่ะส่งฟรีนะคะ100 บาทส่งฟรีนะคะ ต้นนี้นะคะ
ต่อมานะคะ
อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ทรงใบแบบนี้นะ มีดอกด้วยนะคะ พี่ๆขากระถางนี้นะคะ กวางขอราคาที่300 บาทนะคะ300 บาทส่งฟรีนะคะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ พี่ๆขาอย่างเช่นต้นนี้เหมือนกันนะคะ พี่ๆไอ้ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ไซส์โตมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะกวางให้ราคา300 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวกวางจะพาไปชมบอนสีตู้ต่อไปกันเลยค่ะเป็นณเมืองนนท์แผลงนะคะ
ต้นนี้นะคะ
พี่ๆขากระถางนี้นะคะ กวางให้ราคา250 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ต้นนี้นะ ต้นต่อมานะคะจะเป็น เทพอัปสรานะคะพี่ๆค่ะ ไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ แบบนี้นะ กวางให้ราคาต้นนี้นะคะ ราคาที่ 250 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ กระถางใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ต้นต่อมาก็จะเป็นลูกไม้นะคะ พี่ๆค่ะลูกไม้สีแดงแบบนี้นะ กระถางนี้นะคะ กวางให้ราคาที่ 300 บาทนะคะ 300 บาทส่งฟรีนะคะ แล้วก็จะมีมณีจันทร์ด้วยนะคะพี่ๆค่ะมณีจันทร์ต้นฟอร์มโตนะคะพี่ๆค่ะไซส์นี้เลยนะ ไซส์นี้เลยนะคะ พี่ๆกวางให้ราคา 250 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะมณีจันทร์นะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ กวางต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe สวนคุณกวาง Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ